มันมีอยู่วันหนึ่งไปดื่มนะคะ เพื่อเลี้ยงส่งกับหัวหน้างานคนนี้นะคะตะก็แบบ โอ้ my god สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับตาอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาก็เอาเรื่องราวนะคะ ชีวิตคู่กับแฟนเกาหลีของตาเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะประเด็นที่ตาจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือ ตากับโอปป้านะคะคบกันมา ห้า ปีเข้าปีที่ หก แล้วเนี่ยโอปป้าเคยนอกใจตาหรือเปล่า หรือว่ามีพฤติกรรมที่เหมือนจะแอบมีกิ๊กหรือว่ามีพฤติกรรมที่แอบไปคุยกับคนอื่นบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตาก็จะมาอธิบายนิสัยของตากับโอปป้าให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะคะ คือตาเนี่ยเป็นคนที่ถ้าไม่ได้คบกับใครนะคะ หรือว่าเป็นโสดอยู่เนี่ยจะค่อนข้างที่นิสัยขี้เล่นมากๆเลยนะคะ ขี้เล่นแบบว่าชอบแบบไปแบบแซวผู้ชายคนนั้นแซวผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบคุยกับผู้ชายหลายๆคนนะคะ อันนี้คือตอนสถานการณ์ที่ตะโสดนะคะ แต่หลังจากที่ตะเนี่ยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ ตะก็จะหยุดพฤติกรรมนั้นทันทีนะคะ เอาจริงๆว่าตะเป็นคนที่รักแฟนมากๆเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หึงแบบไม่ได้ดูตาม้าตาเรือนะคะ หึงในที่นี้ก็คือถ้าเกิดพฤติกรรมของคุณผู้ชายเนี่ยมันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้เนี่ย ตาก็ต้องมีการตักเตือนหรือว่ามีการมานั่งคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ ว่าเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกไม่ดีเลย ส่วนโอปป้าของตาเนี่ยมีนิสัยเงียบขรึมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเข้าหาคนง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่อัธยาศัยดีด้วยนะคะ แต่โอปป้าของตาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ พอหลังจากที่รู้จักแล้วเนี่ย แล้วก็โอปป้าเนี่ยเขาเป็นคนเหมือนแบบว่าเป็นคนคอยระวังตัวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนจะ save ตัวเองนะ อันนี้ตาคิดว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่อะเป็นแบบนี้นะคะ คนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหมือนแบบโชว์ชีวิตส่วนตัวอะไรเขามากมายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีชีวิตส่วนตัวของเขาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ ถึงโอป้าจะลักษณะที่เงียบขรึมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่โอป้าเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจนะคะ กับแฟนสาวสุดๆเลยนะคะเอาล่ะ ตาก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าประเด็นกันนะคะ ว่าเคยมีเหตุการณ์ที่โอป้านอกใจตาบ้างหรือเปล่านะคะ ตาขอบอกตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆว่าโอป้านะคะคบกันมาเนี่ยปีนี้นะคะ เข้าปีที่หกแล้วเนาะ ตากับโอป้าเนี่ยไม่เคยไม่เคยทะเลาะกันเรื่องแบบเรื่องชู้สาวเลยอะไม่เคยทะเลาะอะไรกันเรื่องนี้เลยนะคะ คือโอป้าเนี่ยเป็นคนเอ่อด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ค่อย friendly แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้หญิงที่จะเข้าหาเขาเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ แล้วโอป้าเนี่ยก็จะเป็นคนแบบดูผู้หญิงออกมากๆเลยนะคะ แต่ข้อดีของโอป้าคือโอป้าเป็นคนไม่ขี้เมานะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราถามว่าโอป้าโอป้าคิดว่าเออคนนี้เขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามนะคะโอป้าเขาก็จะตอบนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ถามเนี่ยโอป้าเขาจะไม่เป็นคนขี้เมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยตารู้สึกว่าตาชอบแฟนตามากๆเลยนะคะ ตาเป็นคนไม่ชอบผู้ชายขี้เมาผู้หญิงนะคะ เพราะตารู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะคะ ผู้หญิงของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเองกันไปนะคะ มีความน่ารักมีมุมมองของตัวเองเอ่อดูภายนอกเขาอาจจะเป็นคนกระโตกกระเตก แต่ก็แฝงไปด้วยความโกโก้นะคะ อย่างเช่นตาเป็นต้นนะคะ ซึ่งตาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตาเจอแฟนที่เขาค่อนข้างที่จะขี้เมาผู้หญิงเนี่ย ตาก็รู้สึกไม่ดีนะคะ คือเหมือนกับว่าไปตัดสินเขาที่ภายนอกก่อนนะคะ โดยที่ไม่ได้ทำความรู้จักอะไรเลย แล้วก็ดูภายนอกเนี่ยโอป้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าคุยด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ คือเขาเป็นคนเงียบขรึมใช่ไหม เวลาคนที่เวลาที่ผู้หญิงเจอหน้าเขาเหมือนตาเจอหน้าเขาครั้งแรกอะตาก็แบบ ผู้ชายคนนี้ทำไมแบบดูแบบ ไม่ไม่อัธยาศัยดีเลยตาพยายามที่จะคุยกับเขาแต่เขาไม่ค่อยคุยกับตาเลยอะไรอย่างเงี้ยตาก็รู้แต่ตอนนั้นตาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะ แต่ตาก็เฉยๆไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตาก็ค่อนข้างดีใจนิดนึงนะคะ ที่ตาได้แฟนที่ไม่ต้องอัธยาศัยดีมากหรอกแค่เป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีก็พอแล้วนะคะ คือคุณไม่ต้องไปอัธยาศัยดีกับทุกคนหรอกตาเคยมีแฟนที่อัธยาศัยดีมาแล้วนะคะ รู้สึกปวดหัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เพื่อนๆตาอยากมาเมาให้เพื่อนๆฟังมากเลยนะคะ ก็มันมีอยู่วันหนึ่งที่โอป้าเนี่ยเขาเลิกงานนะคะ แล้วเขาต้องไปเออเหมือนไปดื่มนะคะ เพื่อเลี้ยงส่งกับหัวหน้างานคนนี้นะคะ เขาจะกลับประเทศเกาหลีเขาแล้วนะคะ คือเหมือนเขามาประจำที่ไทยสักพักนึงเขาก็ต้องกลับไปที่เออประเทศเกาหลีเหมือนเดิมนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบพาไปเลี้ยงส่งนะคะ เพื่อนๆ แล้ววันนั้นอะเขาพาแบบไม่ได้ไปนั่งดื่มร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาพาไปเล้าค่ะเพื่อนๆ เขาพาไปเล้าค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนั้นนะคะโอป้าก็โทรมาหาตะนะคะ บอกว่าที่รักวันนี้กลับดึกหน่อยนะ เพราะว่าเออต้องมาดื่มกับหัวหน้างานนะเขาจะกลับแล้ว แล้วคือแบบวันนี้เขาพามาเล้านะคะ ก็ตะก็แบบ โอ้ my god คือมันเหมือนจะไม่หึงนะคะเพื่อนๆ คือตามีความเชื่อใจแฟนตัวเองสูงมากเลยนะ เพราะว่าโอป้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคน friendly อยู่แล้วไง ตาก็เลยแบบเออใจใจร่มๆไว้ไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ คือใจร่มๆไว้โอป้าคงแบบไม่ทำอะไรที่เรารู้สึกแย่หรอก แต่เอาจริงๆไหมคะเพื่อนๆ วันนั้นอะตะนอนไม่หลับเลยอะวันนั้นอะโอป้ากลับมาประมาณตีสองตีสามอะเออก็คือแบบเราปิดผับในกรุงเทพปิดประมาณตีสองใช่ป่ะแล้วแบบจนตาต้องโทรไปหาโอป้าถามว่าโอป้าอยู่ไหน แล้วเออจะกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย คือตาไม่ได้เร่งให้โอป้ากลับนะ แต่ตาต้องการรู้ว่าโอป้าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้โอป้าโทรมาใช่ป่ะ เราก็บอกตาว่าที่รักฉันน่ะเออจะต้องพาแบบเจ้านายไปเล้านะ แต่มันไม่มีอะไร มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็โทรมาบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าบอกตาไว้เลยนะว่าฉันไปที่นี่นะ เออเขาก็คงกลัวว่าตาเนี่ยจะรู้ที่หลังแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะคะ เขาก็เลยโทรมาหาตาก่อนนะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะเพื่อนๆรู้ก่อนรู้หลังเนี่ยก็รู้สึกแบบ รู้ก่อนรู้หลังก็รู้สึกแบบหึงเหมือนเดิมนะคะ สรุปว่านะคะโอป้าก็กลับบ้านมาประมาณตีสองตีสามนะคะ ก็ตาก็พยายามทำใจร่มๆนะคะ ว่าคืนคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่เอ่อผิดปกติหรือร้ายแรงแน่นอนนะคะแล้วก็ตาไม่ได้หลับหูหลับตาเชื่อแฟนตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในสถานการณ์ที่โอป้ากำลังร่วมโต๊ะอยู่กับหัวหน้างานเนี่ยโอป้าก็ได้มีการนะคะถ่ายภาพมาให้ตาดูเป็นระยะระยะนะคะ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังดื่มอยู่กำลังคุยอยู่อยู่กับใครบ้างนะคะ แล้วโอป้าก็ถ่ายวิดีโอแบบสั้นๆมาให้ตาดูตลอดนะคะ ตาก็เลยเกิดความสบายใจบ้างนะคะ ว่ามันน่าจะไม่มีอะไรเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้วยนิสัยของโอป้าแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่คนสนิทไม่ใช่แฟนหรือไม่ใช่อะไรเนี่ยอย่ามาหวังแตะต้องตัวโอป้านะคะโอป้าเขาเป็นคนที่แบบเออถ้าไม่รู้จักแล้วมาแตะต้องตัวกันได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้ตารู้สึกคิดมากอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโอป้าเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาใช้โทรศัพท์ใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องใช้ภาษาเกาหลีบ้านเขาถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ แล้วเวลาที่เขาแชทอะไรกับใครเนี่ยตาก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าตาก็ยังไม่เก่งภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มีเพื่อนนะคะ สมัยเรียนของเขาเนี่ยทักแชททักไลน์มานะคะ แต่ทุกครั้งจะว่าตาขี้หึงเล็กๆก็ได้นะคะ ทุกครั้งที่มีใครแบบไลน์มาหรืออะไรอย่างเงี้ย ตาก็จะพยายามถามนะคะว่าดูกูเซโอตาก็จะถามตลอดนะคะว่าใครอ๋อใครโทรมานะคะ อะไรอย่างนี้เนาะหลังจากที่เหตุการณ์โอป้าไปเราคืนนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่โอป้าต้องพาหัวหน้างานไปดื่มเอ่อในลักษณะที่ไปเร้าไปร้านดื่มอะไรอย่างนี้อีกเลยค่ะเพื่อนๆก็ไปดื่มตามร้านอาหารเกาหลีปกตินะคะ แล้วก็โอป้าเนี่ยเป็นคนที่กลับบ้านตรงต่อเวลานะคะ ถ้าเกิดว่ารถติดต้องแวะไปไหนต้องแวะไปทำอะไรเนี่ยโอป้าก็จะไลน์มาบอกล่วงหน้าก่อนตลอดนะคะ ก็คือจะไม่ปล่อยให้รอนะคะ หรือว่าคิดไปเองนะคะ ว่าโอป้าจะกลับกี่โมงนะคะ ตลอดเวลาที่คบกันมาเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่จะทำให้ตาปวดหัวแล้วก็ปวดหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้นะคะ คือโอป้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างนึกถึงจิตใจของตาตลอดเวลานะคะ ว่าตาจะรู้สึกยังไงตาจะคิดยังไงนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดตาพูดว่าที่รักเธอแอบนอกใจฉันเหรอ เธอแอบแบบไปคุยกับใครเหรออะไรเงี้ย คือตาแกล้งๆโอป้านะ โอป้าก็จะแบบทำโมโหมากเลยนะคะ โมโหอารมณ์เสียแบบ ที่รักเธอพูดอะไรไร้สาระอีกแล้วนะ คือเขาก็จะด่าตาคำนี้ตลอดเลยนะคะ แล้วทุกครั้งที่ตาโดนด่าคำว่าไร้สาระเนี่ยตารู้สึกว่าตาโมโหมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ตาก็ยังจะแกล้งโอปป้าแบบนี้ตลอดนะคะ เพื่อเป็นการย้ำเตือนนะคะ ว่าถ้าเกิดฉันรู้นะ ฉันเอาเธอตายแน่ๆเลยตาก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมากับโอปป้าเนี่ยเข้าปีที่หกเนี่ยไม่มีเหตุการณ์ที่โอปป้าทำให้ตาปวดหัวหรือปวดใจเลยค่ะโอป้าก็ไม่เคยนอกใจตาเลยสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆหรือว่าแอบไปคุยกับใครโดยที่ตาไม่รู้นะคะตาเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวของโอปป้าตลอดเวลานะคะเพื่อนๆคือตาไม่ได้ไปสืบนะคะแต่ว่าโอปป้าเนี่ยเขาเป็นคนที่บอกตาตลอดเวลานะคะจนทำให้ตาสบายใจนั่นเองนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะตาก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะไปเปรียบเทียบกับผู้ชายไทยของเราเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายไทยที่รักจริงหวังแต่งของเราเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะแต่วันนี้นะคะสิ่งที่ตาจะเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะก็คือผู้ชายเกาหลีนิสัยดีๆเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเช่นกันนะคะห้าปีที่คบกันมาเนี่ยตากับโอป้านะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกันเลยทีเดียวนะคะก็ไม่มีเรื่องอะไรนะคะที่มากระทบจิตใจทำให้เรารู้สึกแบบแย่กับการใช้ชีวิตคู่เลยนะคะก็จะมีเรื่องจิปาถะที่ทะเลาะกันเล็กน้อยตามประสาแฟนกันเป็นเรื่องธรรมดานั่นเองนะคะตาก็ไม่รู้นะคะว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะเขาถึงมีความซื่อตรงขนาดนี้นะคะเพื่อนๆตาก็ดีใจนะคะที่ตาได้เจอผู้ชายแบบโอป้านะคะแล้วก็ตาคิดว่าโอป้าเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับตามากๆเลยนะคะในตอนนี้นะคะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตาก็มีแฟนเป็นคนไทยนะคะมีแฟนคนไทยนะคะแล้วตาก็รู้สึกว่าปัญหาในชีวิตเนี่ยในการใช้ชีวิตคู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตาก็ยังเด็กอยู่ก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆพอตาโตเข้ามาหน่อยเนี่ยตาเจอโอป้าเลยเนี่ยผู้ชายที่อายุเยอะกว่าแล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะกว่าตัวเองเนี่ยตาก็เลยรู้สึกว่าชีวิตตา happy มากๆเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวที่ตาเอามาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้ก็เช่นเดิมค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเกิดตาพูดงงๆวนไปวนมาเนี่ยตาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตาจะเก็บไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไปเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนที่ชอบให้ตามาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตกับแฟนเกาหลีอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าต้องการรู้ในเรื่องราวอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมากกว่านี้นะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวตาจะมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะเพื่อไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆได้ฟังกันแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกับตาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโยยอรบุน